อันนี้ที่เห็นอยู่คือการต่อวงจร ตัวนี้ กลมแสงเนี่ยเพื่อใช้กระต่อกับมอเตอร์ตอนนี้ตำแหน่งที่ผมต่อตอนนี้คืออยู่ที่ day นะครับ อยู่ตำแหน่งตัว day day คู่กับ ground ก็คือกลางวันนั่นเอง ก็คือถ้ามีแสงมันถึงจะจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ แต่ถ้าเกิดว่าผมปิดมัน ไม่ให้มันโดนแสง แอล ดี อาร์ นะ มันจะหน่วงเวลาอยู่ประมาณสิบ นะไม่ไม่ถึงสิบอะประมาณห้า สามถึงห้าวิมันจะหยุดละแต่พอโดนแสงมันจะใช้เวลาประมาณสิบวิในการเช็คให้ แอล ดี อาร์ เช็คแสง นะ มันถึงจะยอมทำงานต่อคือประมาณว่าถ้าแสงแดดจากข้างนอกเนี่ยไม่แรงพอหรือว่าแสงสว่างจากข้างนอกไม่แรงพอจะให้แผงโซลาร์เซลล์มีกำลังที่จะจ่ายให้มอเตอร์มันก็จะไม่ยอมจ่ายไฟให้กับมอเตอร์ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีมันเห็นมืดมามีเมฆบังเล็กน้อยมันจะมีการหน่วงเวลาไว้สักนิดหนึ่งเพื่อไม่ใช่ว่าพอมีใครเดินผ่านเงาทับหน่อยปุ๊บหยุดการทำงานปุ๊บว่าอย่างเงี้ยก็เกินไป ก็เลยทำให้มีการหน่วงเวลาไว้สักระยะหนึ่งนะ การทำงาน แต่พอโดนแสงมันก็จะมีการเช็คสักหน่อย ประมาณว่าแสงถ้ายังไม่จับจริงๆก็จะยังไม่ทำงาน อันนี้คือประโยชน์ของการนำตัววงจรตัวนี้ไปใช้ในการคุมมอเตอร์แบบต่อตรงระหว่างแบตเตอรี่หรือว่าระหว่างแผงกับไอ้นี่ ทำงานได้โดยแสง